สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดทางค่าย MANGOTV ก็ได้ออนแอร์ซีรีส์เรื่องใหม่ที่รักของฉัน ให้แฟนๆซีรีส์จีนได้รับชมกันแล้ว โดยซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นการจับคู่กันระหว่างพระเอกหนุ่มมาดนิ่ง หวังซวน จากซีรีส์ลวงรักหยาดพิรุณ แล้วก็นางเอกสาวหน้าใส จี๋เหม่ยหาน จากซีรีส์ข้ามมิติลิขิตสวรรค์ แฟนๆซีรีส์จีนที่กำลังมองหาซีรีส์สั้นๆ ดูเพลินๆ ก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้แล้ววันนี้บนช่อง MANGOTV ซีรีส์ที่รักของฉันหรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Fall in Love ก็ดัดแปลงมาจากนิยายออนไลน์ชื่อ อี้เคอเฉียนจิน ของนักเขียนที่ใช้นามปากกาว่าซูสิงอัน ซีรีส์ก็จะเป็นแนวแฟนตาซีโรแมนติกดราม่านำแสดงโดยพระเอกหนุ่มหวังซวน มารับบทเป็นฮั่วถิงหลาน ผู้เชี่ยวชาญด้านการตรวจสอบวัตถุโบราณ ส่วนนางเอกจี๋เหม่ยหานก็จะมารับบทเป็นเสี่ยวเหอ ช่างแกะสลักหยกในร้านหยกเจียหู ส่วนผู้กำกับก็จะเป็นคุณเจ้าสืออิงนะ ซึ่งตัวคุณเจ้าสืออิงเนี่ย ก่อนหน้านี้เธอก็จะมีประสบการณ์ในการทำหนังสั้นมาก่อน เช่นเรื่องเบฟที่ได้รับรางวัลหนังสั้นยอดเยี่ยมในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า และต่อมาก็ได้มาเปิดบริษัทเซินเจิ้นเต้าอิงเว่ยหัวฟิล์มแอนด์คัลเจอร์ แล้วก็ผลิตผลงานซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรก ซีรีส์ที่รักของฉันก็จะมีขนาดความยาวทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ตอนจบ โดยล่าสุดก็อัปโหลดให้รับชมกันแล้วจำนวน ห้า ตอน เป็นแบบดูฟรี สอง ตอน ที่เหลือก็ต้องเติม วี ไอ พี ดูนะ ซีรีส์ก็จะอัปเดตทุกวันวันละ สอง ตอนไปจนจบ แล้วก็จะปลดให้ดูฟรีเพิ่มวันละ หนึ่ง ตอน แฟนๆซีรีส์จีนที่สนใจก็เข้าไปรับชมกันได้แล้ววันนี้บนช่อง MANGOTV สำหรับเรื่องย่อของซีรีส์ที่รักของฉัน ก็จะกล่าวถึงเรื่องราวความรักและก็การผจญภัยของเซียวเหอ รับบทโดยจี๋เหม่ยหาน ช่างแกะสลักหยกและเจ้าของร้านเจียหู ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้เธอได้ตกหลุมรักฮั่วถิงหลาน รับบทโดยหวังซวน ผู้เชี่ยวชาญด้านวัตถุโบราณหนุ่มรูปหล่อ แต่ว่าช่วงนี้เขากลับหายตัวไป เหมือนพยายามจะหลบหน้าเธอ เซียวเหอจึงตามไปพบเขาในงานประเมินวัตถุโบราณ ซึ่งทางฮั่วถิงหลานก็ได้เปิดโปงแก๊งมิจฉาชีพที่นำเอาของปลอมมาหลอกขาย เป็นเหตุให้เขาถูกแทงเสียชีวิต และตัวเซียวเหอเองที่เข้าไปขวางก็ถูกลูกหลงจนเสียชีวิตไปพร้อมกัน แต่แล้วก็กลับเกิดเรื่องราวแปลกประหลาด เซียวเหอกลับย้อนเวลากลับมาสามเดือนก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นั้น และก็เป็นช่วงก่อนที่เธอและฮั่วถิงหลานจะคบหากัน เซียวเหอจึงพยายามที่จะเตือนเขาถึงเหตุการณ์ร้ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ว่าฮั่วถิงหลานก็ไม่เชื่อ และก็ยังสงสัยว่าเธอนั้นเข้ามาหาเขาด้วยวัตถุประสงค์อะไรกันแน่ เพราะตัวเขาในอดีตนั้นมีภูมิหลังที่ขมขื่น อาจารย์ของเขาถูกแก๊งปลอมวัตถุโบราณฆ่าตาย เขาจึงต้องการล้างแค้นโดยการเปิดโปงพวกมัน แต่ว่าการกระทำเช่นนี้ย่อมนำอันตรายมาสู่ตนเองและก็คนที่เขารัก เซียวเหอมีเวลาแค่สามเดือนที่จะทำให้ฮั่วถิงหลานเชื่อใจ และก็หาวิธีในการเปลี่ยนแปลงจุดจบที่แสนเลวร้าย เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปก็เชิญไปรับชมกันต่อได้ในซีรีส์ที่รักของฉันออนแอร์แล้ววันนี้บน MANGOTV โอเคครับ วันนี้ผมก็มารายงานข่าวสารของซีรีส์ ที่รักของฉันหรือ Fall in Love พร้อมกับเรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อน ท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบ อยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆ ก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ โดยการกดไลค์ กด ซับสไครบ์ หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วก็ติดตามช่องหมีกาเมะกันนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ